ใช่เหรอเฮ้ยพวกเธอดีใจดีใจมากเลยเธอฟังเพลงกันแล้วเหรอ
ไหน เปิดแล้วเปิดแล้วเพราะมาก
จริงเหรอ
แล้วตากูดีด้วยดีดีเลยสองที
เฮ้ยน้ำตาจะไหลอ่ะ
เอ้ยยังเดี๋ยวเอาเรื่องงานนะ
ถ่ายคลิป เธอขยับขึ้นมาดิ
โอเคครับเดี๋ยวรอช่องก็สิบแป๊บนึง
เออเยฟางมายืนข้างนู้นไป
เพลงเร็ว
ดีใจมากเลย
เล่นเพลงเล่นชุดนักเรียนอ่ะ โปรเจกต์เยอะแยะคนนี้ก็บอกโปรเจกต์เขาเยอะแยะ
ดีใจมาก
ทำนี่ก่อน
ฮะ ไม่สูงไป
เธอสูงไป
เอาเลยเอาเลยไป
เอายังเอานะ เอางาน
เอาเรื่องงานนิดนึงอ่ะวันนี้ฮะร่วมงานครับ
ปะ ครับก็มาร่วมงานของตัวเซรั่มโรนักนะครับผมก็ดีใจมากๆครับที่ทาง ผู้ใหญ่ให้ผมเป็นเกียรติได้มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็ได้มาจัดโปรโมชั่นดีๆให้กับคนที่เดินไปเดินมาครับแล้วก็คนที่ดูไลฟ์สดอยู่ด้วยครับเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากเลยครับเป็นการลดราคาที่ถือว่าเยอะมากๆเลย
ครับ ผู้ชายก็ต้องดูแลตัวเอง
แน่นอนครับแน่นอนผู้ชายเนี่ย
เออ
ผู้ชายผู้หญิงคือ ครั้งแรกที่เห็นนะฮะต้องดูดีเราต้องดูแลตัวเองครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลสุขภาพทางการออกกำลังกายการกินอาหาร
เออ เออ
การพักผ่อนและก็ที่สำคัญการบำรุงทุกอย่างเลยใช่สำคัญมากๆจะได้ดูหล่อๆ
อ่ะ เอออย่างตัวนี้มันเป็นไงบ้างมันมีความพิเศษยังไงฮะลองใช้แล้วเป็นไง
ความพิเศษที่ผมได้มีโอกาสได้ลองใช้คือเวลาเราทาแล้วเราดมดู
อ่า
มันสดชื่น
เออ
ตัวคือกลิ่นเขาจะไม่เตะจมูกกลิ่นเขาจะไม่แรงเกินไปกลิ่นเขาจะหอมแบบละมุนทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเมื่อเรารู้สึกผ่อนคลายเราทาครีมไปเราก็จะแบบมีอะไรล่ะเขาเรียก
ครับ
มีความรู้สึกกับมันไปด้วยและตัวเนื้อครีมก็บางเบาเนื้อครีมก็ smooth ดีครับผมแล้วก็ใช้ไปนานๆก็จะเป็นการบำรุงเข้าไปในผิวชั้นลึกด้วยครับ
อ่าฝากหน่อยครับผมผลิตภัณฑ์ดี
ครับฝากผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ด้วยนะครับผม โรนัสนะครับผม
ๆนี่ โอเค
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ เห็นหน้าพี่อ้ำสวยไหมล่ะครับก็นั่นแหละ
ครับอ่ะปรบมือรับต้อนรับนักร้องขึ้นแท่นนักร้องคนใหม่ครับยินดีด้วยฮะเป็นไงฮะ
คือชอบมากเลยแบบเราชอบนักข่าวทุกคนมากๆเลย เรารักเราแบบชอบ ทำให้รักขึ้นทุกวันเลย
เออ
ไม่เคยเขียนข่าวร้ายๆเราเลย
เออเอาเป็นยังไงความรู้สึกเลยที่ขึ้นแท่นนักร้องเต็มตัวแล้วเป็นนักร้องเต็มตัวเลยเออศิลปินน่ะ
ฮะ ไม่เต็มตัวขนาดนั้นหรอกเราก็ทำเพลงไปแล้วเราก็แบบปล่อยอยากให้ทุกคนฟังคือเราก็ประสบความสำเร็จในมุมของเราแล้วที่เราทำเพลงจนเสร็จเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับฟังก็ เหมือนมันช่วงวันนี้มันก็มีโซเชียลมีช่องทางให้เราได้ลงอะไรเนาะเราก็อยาก แสดงความรู้สึกแสดงบางอย่างให้ทุกคนได้มาลองฟังดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ฝากด้วยนะครับเพลงชื่อว่าจะดีไหม
อันนี้มันเป็นยังไงบ้างแต่งเองหรือทำเองหมดเลยเหรอหรือว่ายังไงบ้าง
ก็แต่งเองครับผมก็ได้เพื่อนมาร์คมาช่วย produce ในเรื่องของการทำดนตรีเพราะผมก็จะเป็นคนที่ทำดนตรีค่อนข้างหนักนิดนึงเราก็ทำมาแล้วก็ให้คุณมาร์คเนี่ยมาช่วยตบให้มันเบาลง แล้วก็คุณมาร์กก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาก็คือเวลาเขาทำเพลงมันจะมีความ 80 ย้อนยุคเก่าๆ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยมันจะ ให้เราคือทุกวันนี้เราโตแล้วอ่ะเหมือนรู้สึกว่าเราโหยหา
ค่ะ
Puppy Love อ่ะ
อืม
get ปะบางทีแบบ Puppy Love มันแบบ มัน
มันฮิวใจเหรอ
แบบมันหัวใจมันเต้นตึกตักอ่ะ
เหมือนย้อนวัยอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
หัวใจมันแบบ กระชุ่มกระชวย ซึ่งแบบเราโหยหามันแล้ว ผมเชื่อว่าใครที่ได้มีโอกาสได้ฟังเพลงนี้ ผมว่า น่าจะสามารถดึงคุณกลับไปในช่วง Puppy Love ได้ อาจจะคิดถึงใครบางคนในช่วงมัธยม
ค่ะ
หรือกระทั่งคนที่แบบ อายุมากแล้วอย่างผม ก็อาจจะแบบสามารถ Puppy Love ได้อีกก็ได้ใครจะไปรู้
อันนี้คือลงทุนเองหมดเลยทุกอย่าง
ก็ลงทุนเองหมดเลยครับ มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ หมายถึงว่า เพราะว่าบางส่วนที่ราคาแพงอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปเสียอะไรก็
ตัดไปตัวเอง
นิดเดียวอย่างก็ได้เพื่อนเกียกเพื่อนเกียกเนี่ยเป็นนักแสดงท่านหนึ่ง และเขาก็ชอบการถ่ายทำการออกไปเที่ยวถ่ายทำต่างๆ ก็เลยบอกให้เกียกเนี่ยมาช่วยถ่าย เกียกเขาก็เต็มใจโดยที่ไม่คิดเงินเลย
อ๋อ
แล้วเราก็เดินทางไปสยามกัน โดยคิดบทกันซึ่งตรงนั้นเลยครับ แล้วก็อ่านบทกันแป๊บเดียว แล้วก็ทำงานกัน 3 คนที่สยามวันนั้นเลย
คาดหวังยังไงบ้างกับเพลงนี้สำหรับคุณเกียร์
คาดหวังแรกซึ่งมันสำเร็จไปแล้วก็คือซีนสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวเอานี้เรื่องนี้ก่อนก็ได้
เอ้ย
ซีนสุดท้ายคือแบบเราไปเล่น ร้องเพลงตรงนั้นอ่ะแล้วแบบมันมีคนมาดูเยอะ คาดหวังยังไงเหรอก็คาดหวังให้คนที่มีโอกาสได้รับชมรับฟังรู้สึกไปกับตัวเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็คงไม่ได้คาดหวังแบบอะไรอย่างนั้นหรอกมันก็จะเป็นไปตาม คือตอนเนี้ยเพลงมันทำหน้าที่ของมันแล้วครับ ต่อจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของเขา เราก็อาจจะแบบไปขึ้นวิทยุไปโปรโมทเขาสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่ามันสนองนี้ตัวเองป่ะ
ก็ใช่ด้วยครับ แต่ยังไม่นี้สุดๆ ถ้านี้สุดๆ มันก็จะเป็นอีกแนวเพลงหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นเพลงถัดไปครับ
นี่ คือการเป็นนักร้องมันก็เป็นอีกหนึ่งในความฝันของเราครับเรียกว่าแบบ
เราชอบ production ของเรื่องดนตรีครับ เราเป็นคนชอบมาก ๆ เลย ก็ถ้าถามว่าชอบอยากเป็นนักร้องไหมเรามีความอีกรู้สึกอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอยากเก่งมากๆ จนสามารถไปแบบปั้นใครสักคนได้ อาจจะไม่ใช่เปิดค่าย อาจจะเป็นแบบโปรดิวเซอร์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบสามารถแนะนำแนวทางอะไรเงี้ยเด็กกับเด็กรุ่นใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยด้วยครับ คือเราไม่ได้มองว่าเราจะแบบเป็นนักร้องอะไรขนาดนั้นเราอยากเห็นแบบอะไรใหม่ ๆ จากคนอื่นๆ จากคนอื่นๆด้วยครับ
แสดงว่าก็มีการวางแผนไว้อยู่เหมือนกัน
ไม่ได้มีวางแผนเลยครับ เราทำอย่างมีความสุข ไปเรื่อยๆครับ อะไรที่เราแบบรู้สึก ติดขัดอยู่เราก็จะแก้ไขซ้อมตรงนั้นเยอะๆใช่
อันนี้มันเป็นเพลงรักไหม
อันนี้เป็นเพลงแอบรัก
เอ้ย
แอบรักใครหรือเปล่า
แล้วเราแอบรักใครหรือเปล่าตอนแต่งอ่ะ
ไม่
ประสบการณ์จริง
เอาเรื่องตัวเองมาแต่งหรือเปล่า
เลิกลัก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 
เลิกลากว่ะ
ก็มีจริงๆก็เคยแอบชอบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ใช่ก็เคยแอบชอบเพื่อน
ตอนที่แต่งอุ้ย
ไม่ใช่ ก็คือเราอยากให้คนฟังนึกถึง Puppy Love เราก็เลยเอา Puppy Love เรามาแต่ง
ใช่ครับแบบ เราก็จับเปียโนแล้วก็ร้องไปเรื่อยแบบ
โอ้ยเป็นโน้ตด้วย
ไม่ <laughs> เราก็จับเปียโนแล้วก็ร้องไปเรื่อยอะไรเงี้ยแล้วโอเคคำนี้มัน เออก็แบบเวลาเราแบบ อึดอัดอะไรเงี้ยทำยังไงแล้วก็สูดลมหายใจเข้าไปช้า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเราดู
มันเหมือนมีอาการแบบคนกำลังมีความรักอะไรอย่างเงี้ยไหม
จริงๆก็ มันใช่ตรงนั้นครับมันใช่ตรงนั้น
หมายถึง
หมายถึงตอนนี้หรือตอนนั้น
แต่ตอนนี้ไม่มีตอนนี้ไม่มีตอนนี้ไม่มีความรัก
อ๋อ
ตอนนี้เรียกว่าโสด 100%
ตอนนี้เรียกว่าโสดครับ100%
แต่ว่าเมื่อกี้พอพูดถึงแบบความรักอะไรหน้าตาเราดูแบบสดใส feeling มันได้เลยอ่ะ
ใช่สิครับ ผมถึงบอกไงครับว่าเพลงนี้มันคือแบบทำให้เราแบบได้ย้อนกลับไป Puppy Love
อ่า
ผมว่าความรู้สึกตอนนั้นแบบ อายุ30แล้วอ่ะ ไอ้ตรงนั้นอ่ะมันหายากมากเลยนะ Puppy Love อ่ะ
อ่า
ส่วนใหญ่ถ้าเราไปเจอเราก็เจออาจจะเจอคนที่แบบโตแล้วเหมือนกันกับเราอะไรเงี้ยก็คงแบบทำงานมีภาระหน้าที่ต่างๆซึ่งเราก็อาจจะมีเราอาจจะไม่ได้แบบอุ๊ยแอบรักเธออยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ไปกินร้านไอติมกันอะไรเงี้ยก็จริงๆก็ อยากเจอ moment นั้นเหมือนกัน
อ่า
เราก็เลยสร้างออกมาเป็นเพลง
ยัง
แล้วตอนนี้
คิดว่า Puppy Love ดีคิดว่าคนนั้นเขารู้ตัวไหมคะ
เรา
รู้
เฮ้ย
แล้วแสดงว่าเขาฟังเพลงนี้เขาต้องรู้เลย
ผมเขียนเสร็จปั๊บผมโทรไปบอกเลยเนี่ย
เฮ้ย
คิดถึงเธออยู่นะตอนเนี้ย
เฮ้ย
ใช่นานมาแล้วนานมาแล้ว
แล้วเขารับไหม
ก็คือยังเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน
เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน ใช่
แล้วตอนนี้
ตอนนี้เขา
รับ เย่ใจร้ายมากอ่ะเขาถามว่าตอนโทรไปเขารับไหม
แล้ว
<laughs> ตอนนี้เขายังไงอ่ะตอนนี้เขา
ตอนนี้
เออ
ทำอะไรอยู่หรือว่า
ก็ ปกติเรา